โอ้เสียงข้างหูจริงๆสวัสดีครับทุกคน เรามาพูดมันได้เสียงข้างหูจริงๆนะไอ้ห่อห่อ ห่อเนี่ยจะทำให้แกเสียชีวิตตามธรรมชาติ เนี่ยแหละ ด้านนี้ เออ เฮ้ยพี่ว่าไงพี่วันนี้สบายปะ ไอ้พี่ท้อกับชีวิตเหรอ ไปพี่ อืม โอเคพี่โอเคเออ พี่อันนี้ไปไหนพี่เอ๊ะเออ เอ๊ะ อะไรเนี่ยพี่ อันนี้ พี่เออพี่ฟังโบเอ๊ะ พี่ เอ๊ะ พี่ พี่เป็นอะไรเนี่ย ไปหาลูกพี่พี่ไป ที่นรก ไปพี่ อยู่ข้างล่างเลยพี่ เอาไว้ที่เดิม ดูคลิปก็ไปตรงนี้แหละ อันนี้ลงแบบเอาเอาบันไดดีๆสักทีอ่ะบันไดไอ้ประตูไม้วัด โอ้ดูผลผลิตทางการเกษตรไม่ทางอุตสาหกรรมเพราะเราจะนี่ไปทำอุตสาหกรรม ว้าว คือถ้าเราตัดทั้งหมดเราก็จะได้แบบต้นทุนไปเพิ่ม เราปลูกนี้เราจะตกปลาตรงนี้เราจะทำทุกอย่างตรงนี้ ยกเว้นปล่อยน้ำเสีย รักโลก เราปลูกอ้อยเราจะไปทำอะไรอ่ะ เออ เรานั่งอยู่ตรงนั้นเราขุดลงมาถึงตรงนี้อ้าว what what is that what is happening มู มูมู ครับบูมแมนครับบูม บูมบูมแม่ก็เปิดอะไรก็ไม่รู้ข้างหูเนี่ย บูม ครับบูมครับบูม they got your tower โอ้มึงห่อห่อห่ออีกอ่ะ เออผมไปฟาร์มหินนอกรอบมา เลยหินไม่ต้องเยอะเลย ใช่ เยอะ ถึงเวลาไปสร้างข้างบนแล้ว นี่ผมทำตรงนี้มันเดินลงหรอก เว้ย what เฮ้ย get out of my room man ไป เออ นี่ แจ้งตำรวจดีไหมเนี่ย อันนี้นี่แจ้งตำรวจได้ปะเขาบุกรุกที่ดินผมน่ะ เออ อันนี้แจ้งแจ้งตำรวจได้ปะ เออ แจ้งตำรวจเถอะ อันนี้เราจะทำเป็น pickaxe เขาหายไปไหน มีเต็มเลย จะทำ อ่า นี่ โอ้ย นิ้วพลาดเป็นเหตุสังเกตได้ อ่า ผมเจอเป้าหมายแล้ว แล้วก็ปีนขึ้น ชึบชึบชึบ อืมแล้วต้องสูงสามบล็อก อันนี้สองบล็อกสามบล็อก สองบล็อก อันนี้สามบล็อก โอเค แค่นี้ มันก็ได้แล้ว นี่ฐานทัพใต้ฐานทัพในภูเขา เจ๋ง อ้าหิวหนู นี่ เออ ก็ให้ขยาย ขยาย โอ้ my god เพลงข้าวพระเจ้า เอ่อ แม่จะถ่าย แบบ ไหนมึง นานไหมนานไหมอีกนานไหม อีกนานไหมฮะรำคาญโว้ย นี่เราจะได้มาแล้ว เออ โอเค เนี่ยดึง อืม พื้นพื้นต้องเป็นหินอย่างเดียว มันไม่สวยถ้าเป็นอย่างอื่นนะ โอ้ย มือมันพลาดอะไรนักหนาวะ บบเกมนะหมาบ้าบีอะโบบีอะ อืม เผากระจกอีกแล้ว อีเวนต์ขุดไฟ ไม่เจ็บ มันจะเหลืออีกขวดนึงไหมเนี่ย กินเนื้อดิบ เออ เป็นปอบแล้วผีปอบ แล้วสงสัยว่าหลุมนี้มายังไง Creeper อ๋อแมน ไปดูคลิปที่แล้วได้ ชึบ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 ขุดทรายขุดทราย มันมันขุดทราย ขุดทรายเราต้องการทราย ต้องการเราต้องการ I need that I need medic Oh no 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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตำรวจตรวจลำตรวจลำ เขื่อนแตกกูเขื่อนแตก การใช้ดินกั้นไร้ประโยชน์ เรื่องดีเนาะดีเหมือนกระสอบทรายที่กั้นน้ำ ยิ่งกระสาย นี่เป็น มันห่างจากจุดเกิดประมาณหนึ่งเก้าหนึ่งสอง ใช่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยอะอืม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 กูตายอีกแล้ว I hate that event กูตาย โอ้โนพัวจะพังแล้ว โน โอ้ยฟ้าร้องมันน้องอะไรนักหนาเนี่ย ฟ้าร้องคำรามพอเสียใจออก มันมีถ่านยี่สิบเอ็ดก้อนนี่คือเหมืองถ่าน ไม่ยังไม่ถึง จะเป็นท่าเรือในอนาคตก็สร้างเลยสิมันจะเป็นอนาคตทำไมล่ะ ก็ว่ายน้ำ กลับมาพูดปกติดีกว่า ท่าเรือหรือสะพานวะเนี่ยมัน โอ้ลิเชียดฟ้าผ่า ไม่เป็นไรนั่นชิดในชิดในชิดในเอออันนั้นไม่อันนั้นไม่ใช่ตืดนะมันเป็นชิดเออ ชิดในหน่อยพี่ นี่แหละเขื่อนกั้นน้ำ อี พี หนึ่งมันคือท่าเรือน่ะ เราก็จะขับเรือออกไปตรงนั้นน่ะ คำที่รูด ไม่เป็นไรเมื่อกี้แค่ฟ้าผ่าอีชิดโคลิชิดอะชิดชิดในเหรอพี่ชิดในหน่อย อันนี้เรายิงธนูผ่านได้ปะยิงเป็นป้อมปราการของคำโลกครั้งที่หนึ่ง เอ้ยมีงานว่ะ เอาถ่านไป เผาให้ด้วยนะถ้าไม่เผานี่ตุยตูดแน่ ได้เหล็กข้างล่างเป็นไงบ้างปล่อยเผาเหล็กข้างล่าง โอ้ my god คลิปแปดนาทีพระเจ้า part สองต้องมีแล้ว เด็ก โอเคเราขุดไปเจอเหล็กมาแล้วก็เจอถ่านด้วย คลิปแปดนาทีเดินเล่น What the hell Hell Kitchen โลครับอะไรดีที่มันเกี่ยวกับเหล็กโอ้ทำไมไม่วางโต๊ะคราฟตรงนี้วะเนี่ย อืมเออวางไว้ตรงเดิมอ่ะดีแล้วแล้วก็คราฟอะไรดี craft pickaxe เหล็ก ต้องการ pickaxe เหล็ก craft pickaxe เหล็ก แล้วก็ ขวานเหล็ก นี่แหละอุปกรณ์เริ่มต้นที่จำเป็นที่สุดในโลกใบนี้เพราะฉันตายมาสองรอบแล้ว รอบที่หนึ่งจาก creeper อ๋อแมน รอบที่สองก็ ตกเหวตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเลยเนี่ยข้างกระจกเลยตกเหวโดนขาขาสะดุดล้มไปหาแบบไปไปอยู่บนเหนือก้อนเมฆเลยอ่ะ ตัวนี้เอ่อ ออกทางอื่น ไม่มีทางออกแล้วนี่จะเป็น อะไรก็ไม่รู้ ยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเหลือห้านาทีไม่งั้นคลิปยาวเกินแล้วคนดูจะเบื่อ ใช่ไหม เอ้ยหน่อยจี pickaxe ใหม่เลยนะ คุณเร็วด้วยขุดถ่านนี่แหละ เหมืองถ่าน โอเคเราได้ถ่านมาตรงนี้ถ่านถ่านมีประตูเข้าเลยเนี่ย โอเคและคลิปที่แล้วก็มีผลตอบรับที่ดีมากๆใช่มีผู้ติดตามตั้งห้าคน อืมต้องฉลองด้วยการกินขนมแล้วแหละ หลังจากเนี้ยไม่รู้จะออกไปได้หรือเปล่า ฝนมันไม่ตกแต่ฟ้ามันร้องบูมบูมบูมโอ้ my god มันร้องอีกแล้ว โอ้พระเจ้าโอ้พระสงฆ์ โอ้และอันนี้โอ้พระสงฆ์ โอ้ยโอ้ what hell what what is that hell kitchen บอ โอ้ help me genius หนึ่งสมองแบบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่ใช่ไอตืดนะ นี่จะเป็นสารคดีเกี่ยวกับหมึกนะครับนี่คือหมึก โอ้โอ้โอ้เลยอู้หมึกดำๆอู้ ตืด อู้ตืดตืดตืดกินมันตืดเลย ว่าไงเจ้าวัวเจ้าหมู ฉันเอาข้าวมาล่อแกเข้าบ้านฉัน มันจะเลี้ยงสัตว์แล้ว เราไม่ได้ฆ่าสัตว์แหละไม่เราจะไม่สังหารสัตว์จริงๆ เอ้ยวัวฉันมีข้าวเอาเปล่า อย่าไปโดนไฟนะ ไฟร้อนแรงนะอย่าเล่นไฟเลย นี่เดินตามขึ้นมานี่นี่วิ่ง เข้ามาเข้ามาเข้ามาเชิญมาเข้าเลยเข้ามาสิ เข้ามา เข้ามาประตูมันอะไรมันติดอะไรฮะประตูอะ เข้ามาสิติดประตู เข้ามา ไอ้นี่ข้าวนะ ก็ได้แหละ มันก็แค่ก็แค่ ได้ละเห็นไหมมานี่มาไหนฉันจะพาแกไปอยู่สวนพิเศษที่สุด นี่เลย อันนี้จะเป็นติดประตูอีกแล้ว โอ้ ชีวิตนี้ไม่ทำอะไรแล้วติดประตูอย่างเดียวอะ ไงอยู่ตรงนี้เอาแล้วกัน โอเค จะไปหาคู่มาให้ แล้วก็จะได้ผสมพันธุ์กัน แล้วเราก็จะมีเนื้อ ออกมา อย่าออกไปนะ อย่าอย่าคิดที่จะออกไปนะ ถ้าคิดที่ออกไปเรารอบรองอยู่เดทแน่ ไปก็อาชีพสิบสามนาทีแล้ว ไม่ทำอะไรเลยสิบสามนาทีว้าว เจ๋ง วิดีโอทำอะไรอ่ะ โอ้ย มือมันลั่น What the hell is that มันเสียกระจกไหมอีไอ้ใครเป็นคนทำฮีโร่บอยแกใช่ไหมฮีโร่บวม ไงผมเจอเป้าหมายแล้ว ไม่สร้างอยู่กำลังพิวอะโฮมเวก My name is John Marston เดี๋ยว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 โอเค มีอะไรจะบอกเลย ถ้าอยากให้ห้องมันแบบใหญ่ๆวันนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงห้าไลค์ด้วย แล้วก็จะถ้าอยากให้มันตกแต่งก็หกไลค์นะ โอเค จบคลิป